สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้ ตำรวจปัตตานีขอนำเรียนสาระดีๆเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวให้พ้นจาก ภัยทางไซเบอร์หรือถูกหลอก เอาทรัพย์สินทางไซเบอร์ทางโซเชียลนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่าง การถูกหลอก โดยการลงทุนนะครับ ต้องสูญเสียเงินไปถึง 250,000 บาทนะครับโดยที่ไม่น่าสูญเสียเลยนะครับ พฤติกรรมของคนร้ายนะครับ เริ่มต้นจากผู้เสียหาย ซึ่งมีอาชีพขายของ ทางออนไลน์นะครับ ขายของทางออนไลน์โพสต์ขายสินค้าทางออนไลน์ คนร้ายก็เลยเข้ามา ทักทายจะซื้อสินค้านะครับ พูดคุยเรื่องจะซื้อสินค้า หลังจากนั้นมา พูดคุยกันเสร็จ คนร้ายก็เปลี่ยนไป พูดโน้มน้าวให้ผู้เสียหาย ลงทุนร่วมโปรโมทสินค้านะครับ ลงทุนร่วมโปรโมทสินค้า โดยลงเงินไปก่อน200 บาท แล้วจะได้รับเงินคืน250 บาท นะครับ ลงไปครั้งแรก ได้เงินกลับคืนมาจริง ภายในไม่กี่นาทีนะครับ แล้วก็ชวนลงอีก ลงมากได้มาก ลงน้อยได้น้อย ทางผู้เสียหาย ก็เพิ่มไปอีก 25,000 ได้เงินมาครับ เพิ่มอีก ก็ได้เงินมาเพิ่มอีก จนกระทั่งถึง 50,000 บาท นะครับ ลงทุนไป เขาก็เริ่มบอกว่า รหัส ที่เราลงทุนเนี่ย ไม่ถูกต้อง มีสิ่งผิดพลาด จะต้องปลดล็อก ระบบล็อกนะครับ ต้องปลดล็อก ต้องโอนเงินเข้ามาเพื่อที่จะ ปลดล็อก ก็โอนไปอีก 50,000 ก็ยัง มีบอกผิดอีกนะครับ เพื่อที่จะได้เงินคืนทั้งหมดเนี่ย 150,000 นะครับ หลังจากลงไป 150,000 แล้วเนี่ย ก็ยังบอกว่าต้อง ปลดล็อกอีก ต้องโอนเงินไปอีก 100,000 เพื่อที่จะได้เงิน 250,000 คืนมา ทั้งทุน ทั้งกำไรนะครับ พอเราลงทุนไปแล้วทั้งหมดโอนไปรอบสุดท้ายเพื่อให้ครบ 250,000 ไลน์ที่เคยพูดคุย ก็ถูกบล็อก โทรศัพท์ที่เคยพูดคุย ก็ถูกบล็อก จึงมั่นใจว่าถูกหลอกนะครับก็เลยมา ร้องทุกข์ ต่อตำรวจนะครับ อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ต้องป้องกันนะครับ อะไรที่มันได้มาโดยง่ายๆค้าขายง่ายๆได้เงินง่ายๆนะครับ พึงสังเกตเลยว่านั่นถูกหลอก ท่านกำลังจะถูกหลอกนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดนี้คือ ที่ถูกหลอกนะครับ หลายคดีนะครับพี่น้องครับ ก็อยากจะให้ เตือนกันนะครับ ขอย้ำอีกครั้งกลโกง ยังใช้ได้ตลอดนะครับก็คือ1เคสนี้ เรียกว่า กลโกง หลอกให้เราโลภ นะครับหลอกให้เราโลภ คือลงทุนน้อยๆได้เงินกำไรสูงและเร็ว นะครับ นี่คือหลอกให้เราโลภ ก็ยังมีอีกหลอกให้เรากลัว นะครับ เช่นมีบางคดีนะครับ หลอกว่า เราเป็นเจ้าของเงินในบัญชีที่ ถูก โอนมาจาก กระบวนการค้ายาเสพติด นะครับ พอเรากลัวก็บอกให้เรา โอนเงินไปเพื่อตรวจสอบ เอาเลขบัญชีให้เขาเพื่อให้เขาจะได้ตรวจสอบ ซึ่งเขาก็ ทำเทคนิค เอาเงินจากบัญชีเราไปนะครับนี่คือหลอกให้เรากลัวประมาณนี้นะครับ หลอกให้หลง มีหลายเคสนะครับ ใช้โปรไฟล์สวยมาก ถ้าเป็นผู้หญิงคนร้ายเป็นผู้หญิงนะ หรือผู้ชายก็แล้วแต่นะครับแต่ใช้โปรไฟล์ ที่เป็นผู้หญิงสวยๆหรือผู้ชายหล่อๆถ้าเป็นผู้ชาย ก็จะเอาโปรไฟล์ผู้หญิงสวยๆถ้าเป็นผู้หญิงสวยๆก็จะโปรไฟล์ที่ผู้ชายหล่อๆเพื่อหลอกให้เราตายใจพูดคุยให้เราหลง หลังจากนั้นก็จะชวนลงทุน นะครับ ถูกหลอกเอาเงินนะครับ สามกลโกงที่ชัดๆเลยนะครับ หลอกให้เราโลภ หลอกให้เรากลัว หลอกให้เราหลงนะครับ โลภโกรธหลงครับ ถามว่าพอมาแจ้งความนี้ ตามทรัพย์สินขึ้นมาได้ไหม กลโกงของเขานะครับ ทำให้เรายากต่อการ ติดตามเงินคืน นะครับ บัญชีที่เราโอนไปส่วนมากจะเป็นบัญชีที่ถูกหลอกให้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือเรียกว่าบัญชีม้านะครับ ส่วนมากก็จะถูกหลอกให้เปิด หรือ ถูกหลอกให้เอาเอกสารไปเปิด หรือซื้อมานะครับ เรียกว่าบัญชีม้า หลังจากนั้นก็จะถูกโอนไปบัญชี อีกครั้งหนึ่ง เป็นแถวที่2นะครับ ส่วนมากจะเป็น ชาวต่างประเทศนะครับ เป็นชาวต่างประเทศต่างด้าวนะครับ การตามเงินนี่ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันดีกว่า แก้ไขนะครับ ตำรวจเองก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าต้องป้องกันตัวเองอันดับแรกก่อนนะครับ ทุกภาคส่วน ของรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจครับ หาทางป้องกัน แต่ว่าอันดับแรกเราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ